ไปครับ เฮ้ย อย่าบอกว่าฟรีในฟรีแต่ว่าตอนนี้ตัว J เต็มแผงโอ้โห1,600 1,600นะฟรีในฟรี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 ฟรีอุ้ยไม่ แต่ว่า Y อุ้ย Y สวยเลย Y มาอีกได้คูณ6เลยนะ Y Y Y 1,800คูณ3นะครับผม โอ้โห 5,400 บาทครับน้องๆสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่หน้าเกมนี้เลยนะครับผมอัญมณีการุดานั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับก็มีงบอยู่ที่50 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับนะซึ่งวันนี้ทุน50 บาทนะฮะเกมนี้ก็เริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเอาสัก bet 3 บาทก่อนแล้วกัน นะครับ bet 3 บาท auto สัก10 รอบไปก่อนนะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟไปก่อน นะเดี๋ยวมาดูว่านะครับผมจะบวกได้หรือเปล่านะครับนอนๆมาอุ้ยดอกนี้สวยเลยโอ้โห67 บาท วายมานะฮะ9ไป นะฮะ76 บาทครับเพื่อนๆจะจามอ่ะ ไปครับไปครับ โอเค เฮ้ย free spin ครับเพื่อนๆอย่าบอกว่าลงนะฮะ มาอีกตัวเดียวเรียบร้อยเอาดีนะฮะ หุยวายมาแบบนั้นแหละสวยนะฮะ69 บาทไป มาอีกโอเคตัว A เข้าต่อสวยนะครับ ไปอีกโอ้โหดูวายโอ้โหมาครับคูณ3สวยๆครับดอกนี้ free spin 4ตัวครับเพื่อนๆ120คูณ3ไปสวยๆนะครับนะ360 บาทครับนั่นนอน มานะครับ scatter 4ตัวครับ bet 3 บาทครับนั่นนอน เดี๋ยวมาดูว่านะครับผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผมนะหากใครที่แบบว่าเห็นผมเล่นแล้วได้กำไรแบบมีเงินใช้เหมือนผมนะฮะก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสมัครฟรีไม่เสียเงินนะครับเพื่อนๆนะครับย้ำว่าฟรีนะครับนะทางเว็บเป็นระบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะก็ นะเข้ามาเล่นกับผมได้นะครับเล่นเว็บด้วยกันกับผมได้เลย โอเค ไปครับ3คูณ30ก็เบาๆนะครับ นะ90 บาทไปก่อนนะฮะโอ้ย bet 3 บาทนะฮะเรียกได้ว่าจ่ายหนักมากนะฮะเกมนี้ นะการุด้านะฮะ นะจ่ายหนักจริงๆอะครับผม โอ้โห คูณ3โอเคครับ180 บาทไปนะฮะ ยังเหลือกันอีก5รอบกันเลยทีเดียวครับผม มาตอนนี้คูณ6ไปแล้วเพื่อนๆมา โอ้ยดอกนี้สวยๆนะฮะ มาครับผม6คูณ880ก็ 1,080 บาทครับนอนๆ ไปอีกครับไปอีก ไปกันยาวๆโอ้ยดูวายนะฮะคูณ9มา สวย โอ้ยนะครับคูณ12คูณ12 9คูณ45ก็เบาๆครับ405 บาทไปสวยๆครับนอนๆ ไปครับเหลืออีกหนึ่งรอบครับเพื่อนๆ โอเคนะครับผมก็จบ12 free spin ไปที่ 1,777 บาทนะครับผมโอ้โหเลขสวยมาก777นะฮะ อ่ะโอเค นะครับผมตอนนี้คือทุน3 บาทแตกมาเป็นพันนะครับน้อนๆนะฮะปั้นเลย เอาสัก bet 20แล้วกัน นะครับพอได้อยู่อ่ะ bet 20แล้วกันปั่นเองเลย โอ้ ดอกนี้โอ้โห1,020คูณ3ด้วย มาดิครับก็มาดิครับ สวยๆครับเพื่อนๆนะ 3,060 บาทครับนอนๆ โอ้โห เฮ้ย เพิ่มเลยนะฮะเพิ่ม bet เลยดีกว่า เอา bet 40ไปเลยนะฮะเฮ้ยอย่าบอกนะครับว่าลง scatter อีกแล้ว free spin อีกหนึ่งตัวครับ free spin free spin free spin มาหน่อย มาหน่อยเรียบร้อยนะครับ โอ้ยนะฮะ โอ้ยสวยจัดนะฮะเกมนี้ ใครไม่เล่นบอกเลยว่าพลาดนะฮะเว็บนี้ บอกเลยว่าแจกหนักจริงๆนะฮะเพื่อนๆ ไปครับ เฮ้ย อย่าบอกว่าฟรีในฟรีแต่ว่าตอนนี้ตัว J เต็มแผงโอ้โห1,600 1,600นะฟรีในฟรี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 ฟรีอุ้ยไม่ แต่ว่าวายอุ้ยวายสวยเลย วายมาอีกได้คูณ6เลยนะ วาย 1,800คูณ3ได้ครับผม โอ้โห5,400 บาทครับนอนๆ ตอนนี้นะครับผมทุน50 บาทบวกมา 11,000 แล้วตอนนี้ เอาดิเหลือตั้ง6รอบครับเพื่อนๆโอ้ดูวายซะก่อน รอบนี้คือวายมาโหดมากครับผม เอา นะครับน้อยๆแต่ก็ 100% ครับผม โอ้ยมาครับ 3,600 บาทนะครับถึงคูณจะน้อยแต่ว่าแจกก็หนักครับผมบอกเลยเกมนี้ มา200มาอีกครับคูณ12เข้านั่นแหละครับสวยๆ 2,400 บาทครับเพื่อนๆโอ้เรียกว่าเข้าแบบจุกๆทุกดอกนะฮะเกมนี้ โอ้โห400ไป อ้าวนะครับมีโอกาสจะได้คูณ15อยู่เนี่ย โอเค 4,800 บาทไปครับเพื่อนๆ เหลืออีก4รอบครับผม โอ้โหคูณ15ก็มาครับ อ้าวนะครับคูณ18จะเข้าหรือเปล่า มาอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ โอ้โหอยากได้อัญมณีสีม่วงจังเลยนะครับผมนะจบไปที่ 16,800 บาทครับนอนๆ นะตอนนี้คือทุน50 บาทบวกมา 22,000 นะครับเรียกได้ว่าโหดจัดๆเลยนะครับผมนะหากใครที่แบบว่าอยากไปลองเล่นดูนะครับในเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับนะต้องเว็บนี้เลยนะครับที่ผมแนะนำนะฮะ MB Bet UFA นะครับผมนะเรียกได้ว่าการันตีนะครับผมนะ 100% แน่นอนนะครับอัตราการแจกของเขานะฮะ โอเคนะครับนะเป็นเว็บตรงด้วยนะครับหากใครที่สนใจนะครับอยากไปลองเล่นเองนะฮะลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.